ศูนย์บริการเวชศาสตร์ป้องกัน สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า จังหวัดนครราชสีมา ให้บริการตรวจรักษาโรคโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำด้านสุขภาพเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ถูกต้อง ให้บริการทำแผล ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรค ได้แก่ โรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้เลือดออก โรคมะเร็งปากมดลูก โรคปอดบวม และโรคงูสวัด พร้อมทั้งให้บริการตรวจสุขภาพตามความเสี่ยง และออกใบรับรองแพทย์ เพื่อประกอบการสมัครงานและออกใบอนุญาตขับรถ ศูนย์บริการเวชศาสตร์ป้องกัน สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า จังหวัดนครราชสีมา มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศในการให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อการสร้างเสริมสุขภาพในการป้องกันควบคุมโรค การตรวจวินิจฉัยโรค การรักษาพยาบาล การส่งต่อ การฟื้นฟูสมรรถภาพ ตลอดจนการตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการ เพื่อยกระดับของการเข้าถึงบริการทางสุขภาพของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ให้เราดูแลคุณ